โอ้มื้อนี้เฮามางานบวชในบ้านครับ มาพ้อพี่ทิศศิลป์ครับ เป็นดาราหนังครับ ครับผม
ทิศศิลป์ครับ ไอ้ทิศศิลป์
เราไปลงคลิปเลย
ทิศศิลป์คนบ้านหนองห้างนะครับ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ
ครับผม
วันนี้มาซอยงานหลานนะครับ มากับช่างออดนะครับ อยู่ที่บ้านโนนศิลาเริงเนาะ
ไอ้ยา
แม่นบ่
ครับ ครับ
โอเค
ครับผม ครับผม ขอบคุณครับ
คุณไปหาเจ้าภาพเพิ่นก่อน
เด็ดขาดครับ เด็ดขาดครับ เด็ดขาด
อันนี้ปูเป้
กินข้าวครับ กินข้าว กินข้าว กินข้าวครับ สวัสดีครับพี่น้อง นี่เวียกเฮาก็สิไปตัดไม้เอามาเฮ็ดฮั้วทางหน้าครับ กันงัวควายเข้าได้เลยครับ เฮาสิไปโดยซาเล้งที่กะลุงครับ ไปครับผม ติดตามกันต่อไปครับ นะ เดี๋ยวเขาแก่ไปส่งเลยติ เดี๋ยว
เขาแก่ไปส่ง โอ้ ยายมันยังของเลยครับ โอ้ คำเรา
เออ มันมาตัดไม้ไผ่ครับ อยู่นี่ครับ อีดำเขาก็จอดอยู่นี่แหละครับ อีดำ มาแต่มื้อเช้าแล้วครับ ก็บักใหญ่ครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวยังไงครับ เอ้ย ไป
หยัง บ่ได้ยินหยังดอก มึงเป็นหยังกัน หันมาเท่หน่อยยังไง
โอ้ ก็ดีแต่ว่า ห้อยแม่บางที
ว่าของหัวหน้า
อู้ว่า ที่เราจะนอนหลับๆ ก็จะหันขาเจ้าออก
ก็กูอันกูซื้อแบบจิ๊กซอว์
ใช้ถ่าน
หัน
ที่ประโยชน์ในเรื่องเจ้าตัดของ
มันนี่ครับ มันอยู่ที่หัว บาดตัวนี้มันจะไหลลงเลย
บ่ไหลดอก มันขัดกันไว้อยู่เทิง
ไม่ มันก็ต้องมีงา มันใหม่ไหม
นี่คือว่าติดแฮง มันติดแฮง มันติดหยังดอกเจ้า เออ เท่านั้นแหละ เพื่อนเรามาแต่บ้านออกได้ป่ะนี่ เอาได้ไหมเอาได้ไหมทำไมไหมโอ้
โอ้ได้การได้วะ
พูดอะไรนะ
โอ้ยมัน
พอกันยังมันคัดกันไว้อยู่เจ้าเคยไหมไม้ไผ่มันไหลลงมาเป็นอยู่ที่
มันหนาคือยังดึงยังดึงยากอยู่
ในแกะเส้นมันอีกเนาะ ไปกลัวระบอกเงินไปใช้กีกาไป มีเที่ยงว่าตัวปีไม่นั่นกินกันยังไงปี
เอาเลยเอา
บ้านนี้เขากินจนไม่มีมือไปท่านละที่ยุดจะไปกินได้มี ก็ที่นี่ ร้านมันอยู่ โอ้ยปัจจุบันนี้ไม่แต่ว่ากินเมาหรือเนี่ยร้อนเหมือนมาเฮ็ดได้เรื่องนี้ ตั้งแต่ว่าเก่าลูกเก่าเนาะ นึกว่า ลูกคือจะดีที่เราเป็นความสวย เอาไม่ร้อนเลย
เดี๋ยวรถอยู่นั่น มีกระป๋องว่าน
ลูกเจ้าเนาะอะไรเจ้า
ไปนอนเลี้ยงแย่
ไปรี่นอนเลย นอนหันมาได้คนเห็น รัด
มันก็แบตมันแล้วแบตมันแห้ง
สำบายว่าขนาดวะ
แน่นอน
สถานนี้วะไม่กี่เดือนจะได้แต่ลำกูจะตายก่อน ก็ได้แล้วครับ
มือบ้านเจ้าได้ไปรถ
2 3 4ลำครับ
อายุเข้าเดียว
ข้าวเป็นไหน ของเย็นกับพี่กาไปไหนก็บังนม
จัก
ซากันอีกบ่
บ่รู้บ่รู้
เพราะว่ามือนึงไป
ลำใหญ่เติบอยู่ครับไป
เก้าอี้
ไปปลูกไว้เองแล้วครับ
ทุบกันแตกเบิดมาแต่ผมเนี่ย
มีดมาฟันแข็งขนาดพี่น้อง ไปกันครับ
มันเก็บเรามาเช็คผลงาน
เก็บนมมาเช็คผลงานครับ
โอนนี่ไหมไปให้เราน้ำคนน่ะ
เลย
เยี่ยมครับ
เออโหระพามีบ่
ขอมาเนี่ยบริการ
เอาพยายามพยาการมีเบี้ยโหระพาติ
มีครับ
เว้ยป้าเฮาไปเอาป้า
แล้วปลูกไข่
เออไปซื้อเหล้าไปซื้อเหล้าเมื่อวานนี่เห็นเราอยู่
เขามาเลยต้นมันมืด
งานมันง่ายก็ได้เปิดน้ำเหล้าอยู่
เมื่อวานนี่ก็นั่งใส่กับเหล้าล่ะ
ใส่ต้มปลา
อยู่หน้าเรานี่
ต้มปลา
หน้าเราอยู่นี่ติ
แม่นอยู่วังนั่นน่ะ ลงสี
วันเชียบรับก็มาย่องเอาแปลงหนึ่งตัวนี้นี่เด้ มันต้องใส่บัว เดี๋ยวสิเอาบัวมาหดอีกอยู่
นี่มันบ่งามเห็นบ่หดมันสิเหลียงแห้งๆกันบ่ใส่ฝุ่นนี่ หดลงไปมันสิหดมันสิบ่เหลียงมันสิบ่สด เพื่อเอาห้องฝุ่นไว้
อัน เชฟรัฐว่าสิเอามาบงหมดเลยเอามาแปะหมดเลยว่าซั่น
บงครับ
เออ เอามาเฮ็ดแบบกันนี่
แต่ซั่นก็ได้แต่ว่าต้องเอาฝุ่นใส่
เนาะ
คันบ่ฝุ่นใส่นี่มันเหลียงหดลงไปน้ำ
เออ
เห็นบ่ผักหัวมันสิบ่ขึ้นเลยเห็นบ่แอะแงะแอะแงะ
เออเออเออ เอามาใส่แม่พี่เอกลินเฮา
ไปแล้ว มันหมดจะเก็บกัน
ต่อไปก็เฮ็ดข้างบักทั่วตัวบัดนี้ นี่
ได้การไม่ดีเนาะ
ข้างบักทั่วต่ำเด้เฮา
แม่น มันมาเฮ็ดจังหวัดทุกที่เนาะ
เฮาสิเฮ็ดไปอยู่
คันบักไก่อยู่บ่ว่าแล้ว เอารถไถมันเลยเนาะมาเนาะ ไถพร้อมปั้นพร้อมลงมา
จกไปเทื่อละหน่อยนี่ล่ะจอดจอดไปมันก็ได้ดอก
ให้มันอันเอาลงมาปลูกได้นี่ก็ได้ครับ
เนี่ยขั้นบันไดเนาะเฮ็ดเป็นขั้นบันไดไหม ตะไคร้วะ
ถ้ามีรถไถยังไถอยู่เนี่ย
อยากได้ตะไคร้มีตะไคร้ขึ้นโคนเห็นบ่นบอยู่ไส หมูน
โอ้ยอยู่พุ่นแล้วอยู่สวนนั่งเต้พุ่นให้แวะไปเอา เขาก็บ่มาเฮ็ดงานคนไปทางไหนเบิด
นี่ครับผม
โอ้ขันต่อมาใส่หนีอันนึงต่อมาใส่หนีอันนึงอันนึงมันหดถึงเลยตัวนี้
ถึงแล้ว เอาอีกว่าเฮารายการไปเอาของกองสร้างก้อนก็ได้เด้อล่ะ
ก็ผมเฮ็ดบันทึกเสนอสปแล้วสปบ่มา
ครับโอ้เฮาคันเฮาเอาของกองสร้างก้อนก็ได้มื้อนี้
ได้สปริงเกอร์มาอีกสองตัวนี่
เออ
เอามาลง
เขียนมาลูกพี่เดี๋ยวผมสิไปเอาให้ มาเอาสลิงไป พออีกจักสามเขียนรวดหนึ่ง นี่เอาตรงกลางแล้วขอบความรวดแห้งดีมันสิแห้งถึงบ่
บ่
บ่ถึงเนาะเอามา
แต่ว่าเฮ็ดเป็นสายได้
เออเอามาเตรียมไปก่อนเออเอามาแยกสายเอาเนาะ
เพราะเฮาสิใส่ตัวนี้เฮาปิดตัวนั้นไว้
เออ แม่น
ปิดตัวนี้ไว้
กระสันมันแห้งบ่ถึง
เออ เฮ็ดเป็นสามวาล์ว
เดี๋ยวครับ เชฟแอดเอาบักหอยปังให้ครับโอ้ยบ่มีหม่องไว้พาดใส่หลังรถเลยครับ <laughs> เท่ขนาดครับพี่น้อง <laughs> บักหอยปังครับพี่น้อง ชอปเปอร์ครับไปเซฟ